ล่าควายมูล่าตัวแม่เนาะโอ้หางมันคือคักกันวะ
มูลาคักอยู่แล้วล่ะมูลาคัก
เนาะท้ายท้ายบักใหญ่ไหมท้ายบานเบิ่งเซิง สูงเท่าไหร่แล้วนี่
เอ้ยสิบ่ร้อยสามสิบตัวอยู่บ่
เพิ่นว่าร้อยสามสิบเป็นพันมูล่า
นะแม่นสองตัวกับแม่นบักดอนกับแม่นตัวนี้ผู้นั่นเดี๋ยวเช้าเจ็ดถึงเดียว
อืมมูล่า มูล่าพี่น้อง มันสมและไปห้อยเตี้ย
นะ
มันสมและไป
โอ้ยมันแปดเดือนแล้ว
โอ้ม่านนั่น ตูเพิ่นว่าม่านแปดเดือนแล้วเป็นมูลาเขามูลาเป็นงองๆสิได้พี่น้องถ้าได้ราคามัน
ฮะ
ถ้าราคามัน
อยากได้สามสิบเจ็ด
โอ้สามหมื่นเจ็ด
เออ
อยากซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อราคาต่อได้อยู่ดิสามหมื่นเจ็ดราคาต่อรอง
ใช่นี่คันแม่นผู้สาวไว้หนี้แล้วมันเฝ้าอยู่หั่นล่ะ
เนาะ หางหางหางกระดกหางเหลี่ยมดีไอ้มองไง
ใช่ดีซุ่มมันนี่
อืม
น้ำนมดี
เป็นควายลูกแรกบ่
บ่ช่วยลูกสอง
ลูกสองแล้วเนาะ
ลูกสามคาดว่า
ลูกสามค่าทองอันมูนี่เด้สัน
หมูนั่นแม่นั่งนั่นแม่กับลูกมันเอาเท้าเสีย
เศร้าเจ็ดเนาะแม่กับลูกเลยพี่น้อง
ว่ากันแต่ลูกมันเดี๋ยวหก
โอ้เต้ลูกวะนี่สิบหกอันนี้
ความเกิดรุ่น
อันนี้แม่มันพ่อแม่พร้อมลูกนี่เศร้าเจ็ด
เท้าเสียความกู
พร้อมครูนี่เศร้าเจ็ดพี่น้องค่อยห้อยเตี้ย
กันเอาแยกตัวกับอีนี่เอาสิบสองห้าร้อยนี่อีนี่
ตัวใหญ่น่ะสิบสองหาร้อยตัวนี้เด้ป่ะดิ
แมนอีนี่สิบหกนี่
สิบหก
เออพุ่นบักดอนพุ่นกับแมนพุ่นของนั่น
อ่าดอนตัวหนึงเนาะเทิกดอนมีเทิกดอนพร้อม
ของแท้ บักดอนของแท้เด้อ
อ่าของแท้บ่เดือดบักดอนนี่จักบาทบักดอนนี่
โอ้บักดอนก็เดี๋ยวเหมือนสองห้าร้อยตัวของ
โอ้หมื่นสอง
ของบักคือหมูไหม
โอ้ของแปลก
เออมันได้สามที่เขาสามปีแล้วได้
โอ้ควายแก่แล้ว แต่มันอาจว่าสูงเนาะ
เออ ว้า
ของแปลก
เที่ยกล้วยนั่นมันมันเป็นกล้วยดอนพวก
เป็นควายดอนควายเตี้ยก็ยังบ่แม่นเตี้ยแท้แต่ว่าหันเตี้ยอยู่
เออแต่ราคามันหน่อยๆเนาะบ่แม่นราคานั่นเนาะ
เท่า บ่แม่นราคาเตี้ยแท้
บ่แม่นหลักแสนกันหลักแสนก็เอาเทียบกันนี่ก็ได้
จักบาทก็นี่
หมื่นสองห้าร้อยยังวะ
หมื่นสองพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ได้
ห้อยเตี้ยซุ่มแพ้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
เว้ยกล้วยตัวนี้ตะกี้มันขายได้หลายบาทนี่แล้ว
มี อ่า เพิ่นอันนี้มันเป็นข้อยเตี้ยพี่น้องหมื่นสองเพิ่นว่า
ฮะ
มูลาก็มี
สามสิบเจ็ดไหมอ่ะ
ราคาต่อเอาพี่น้องห้อยเตี้ยซุ่มแพเนาะมันได้แต่หางดอกกับหนาแว่เอ้ยแต่ว่าเป็นนี่พี่น้องหนาแว่อยู่เนาะ
อยากได้อยากได้ ใจกันสิ
หนาแว่อยู่แต่ว่าหันตีนบ่สร้างพี่น้อง ตีนบ่สร้าง แต่ว่าตีนบ่สร้างพี่น้องบ่ครบเครื่องเท่าไดก็ราคาเพิ่น
เก้าพันหาบอกขาย
เก้าพันหาเนาะเพิ่นว่าหมองขายเก้าพันหาของพ่อยังเหรอฮะพ่อเสิร์ชเบอร์เขามีบ่ล่ะศูนย์ยังศูนย์ยังไรยาย
พ่อก็บ่จื้อ
บ่จื้อเบอร์เนาะเพิ่นบ่จื้อเบอร์เจ้าของพี่น้อง แต่ว่าพ่ออยู่บ้านนั้นบ้านนั้น
โคกสามัคคี
บ้านโคกสามัคคีพี่น้องหน้าแว่อยู่หางก็หางหางก็ดอกกูจะว่าตีนบ่สร้าง เพิ่นว่าเก้าพันหาว่าซั่นผู้ใดจะได้มาถามเอาพ่อใหญ่เสิร์ชห้อยเสิร์ชแม่บอกไงพี่น้อง ลูกแม่หรือลูกผู้ผู้เหรอ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะ
จ้า
ลูก
สามหมื่นไป
สูง สูงเท่าไหรสาววัน
ร้อยสี่สิบสองประกันร้อยสี่สิบจ้ะ
พุ่นน่ะ เพิ่นว่าประกันให้ร้อยสี่มันได้ลูกจักตัวเหรอฮะ
สองตัว
ลูกสองแล้วพี่น้องผู้บอกไง
ตัวเดียวตอนนี้ค่ะ
นี่ลูกลูก
ที่สองหมอน
ลูกดอน ลูกบักเทิกแม่บอกไงพี่น้องเท่าไดราคามันห้องไว้เท่าไหร่
สามสิบเจ็ดจะพอส่งฟรีสามร้อยกิโล
โอ้ โอ้สามสิบเจ็ดส่งฟรีสามร้อยโลเพิ่นว่า ราคาห้องหรือต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อยู่จ้ะ
ต่อได้พี่น้อง
ท้ายมัน
เนาะเบิ่งถ่ายมันพี่น้องลูกมันไหมถ่ายบาทหนึงเบิ่งเชิงอยู่ นี่พี่น้องสามสิบเท่าไหร่ก็
สามสิบเจ็ดจ้ะพอ
สามสิบเจ็ดเนาะเบอร์เบอร์เขาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามห้า
หกสามห้า
เก้าห้าสองศูนย์
เก้าห้าสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสี่สิบประกันให้พี่น้องเพิ่นว่าสามหมื่นเจ็ดเปอร์เซ็นต์ราคาต่อรองเอาด้วยพี่น้องเด้อของสาววัน หน่อยเนาะ
เนี่ยว่ามันควายแฝด
ใส่ใส่แม่มันไปใส่หัน
แม่บ่มี
เอาได้แต่ถึก
แม่เอาแต่ลูกมันออกมา
ได้แต่ลูกมา
มันก็มีอายุแน่แล้วนะ
โอ้เพิ่นว่าอยากแก่แล้วเด้อว่าซั่นเท่าใดราคามัน
ราคานั่นห้อง ห้องตัวละเจ็ดพันห้า
โอ้
ตัวละ
เจ็ดพันห้า
เออต่อรองได้แต่ต่อหลายบ่ได้ได้ความบ่ได้ห้องหลายมันหลักร้อย
บ่ได้บ่ได้ห้องสูงเนาะ
ครับ
ตัวละเจ็ดพันห้าเพิ่นห้องพี่น้องแต่ว่า
ตัวละโดยประมาณแหะแต่ว่าเอาสองตัวดิ
อันต่อรองได้อยู่
ได้ได้ครับ
เป็นเถิกเบิด
เถิดนะ
เบิดเถิกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยง หรือเป็นการเป็นงานก็ได้นะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเอาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
ห้าเจ็ดเก้าแปด
ห้าเจ็ดเก้าแปดได้พี่น้อง นี่ควายเถิกควายเถิกพี่น้องราคาต่อรองได้ทำบ่ได้หลายเพิ่นว่า
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
อ่าผู้ซื้อนี่ก็บ่ได้
ควายลูกแหน่นว่าซั่นนะโอ้มันจะมาซื้อ
ป่วยไปเลี้ยงเนาะเดี๋ยว ฝากแฝดเด้อพี่น้องเด้อนี่ควายตัวละเจ็ดพันสามร้อยนี่มาเบิ่งเอาเด้อ
จะเฮ็ดจังไดอีก สิไปซื้อไสล่ะบาดสิมาซื้อตัวละสี่ห้าพัน ซื้อขาย
ตัวละเจ็ดพันสามร้อยบาทนี่
กระยาดอกเอาไว้นี่ละเอาเขาเสียเอาไว้เป็น
อ่า
บารมี
อันนี้ควายฝากแฝดพี่น้องเด้อ
ฝาแฝดที่หลี
ตัวนี้เป็นอ้ายตัวนั้นเป็นน้อง
อี
ฝาแฝดฝาแฝดนี่มาเบิ่งควายเด้อ
เก้าร้อย ตัวนี้
อ่าแฝดพี่แฝดน้องเนาะ
กลับไปกลับมาอยู่บ่บ่เข้า
เออเนื้อมันควายลูกแรมเด้อพี่น้องเด้อควายลูกแรมเด้อ
มันบ่หลงฮอดสี่หมื่นหรอก
โอ้
แม่นางสูงสูงเม็ดเศร้าเนาะ
เศร้าฮอดอยู่ดอก
ฮอดเม็ดเศร้าอยู่พี่น้องแม่นางราคาเท่าไหร่ล่ะ
หมื่นสาม
หมื่นสามพันนี่
ครับ
เพิ่นว่าหมื่นสามพัน
ต่อได้ต่อได้
ยังต่อรองได้มาจากตัวมื้อนี่
เอางัวมากกับขายแล้ว เหลือแต่ควาย
โอ้เดียวเดียวเดียวค่อยตัวเดียวพี่น้องหมื่นสามพันราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยโบ้เนาะ
ครับผม ครับผม ต่อได้ครับ ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งสามสองหนึ่งครับ
หนึ่งสามสองหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดสนใจจะได้ควายเลี้ยงได้อพี่น้องเด้อ
เป็นเนื้อกับเป็น
เนาะเลือกก็ได้เนาะพอมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง อืมแม่นั่งแม่นั่งห้องไฟละห้อยนู่ห้องไฟละ
นี่นี่ไม่พี่เจ้าผมนั่งกระป๋องกินบ่
โอ้เท่าไรล่ะราคาคน
สิบสองครับสิบสอง
หมื่นสองพัน
เอาสองพันที่เอาตะปา
โอ้หมื่นสองพันเป็นแม่นางพี่น้อง หางงอจังหน่อยหมื่นหมื่นสองวะติหมื่นสองเออราคาในตลาดบ่แม่นราคาไปส่งเนาะใส่อีกหมู่หนึ่ง
นี่ครับ
เคิกได้แม่น่ะนี่โอ้แม่เทั้งคู่คู่นี่เท่าไหร่ล่ะนี่คู่นี่อืม
เจ็ด
คู่นี่เศร้าเจ็ดใส่คู่เพิ่นตัวนั้นบ่โอ้ยเขากรอบมาเนาะนี่นี่พี่น้อง ตัวแม่ทั้งคู่
คู่เลย
ทั้งคู่นี่สองหมื่นเจ็ดนี่พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดนี่คู่นี่ แม่นาง สีเหล้าอย่างดีพี่น้องเนาะสูงดีอยู่เศร้าเจ็ดวะติเศร้าเจ็ดต่อรองได้พี่น้อง ห้อยกล้องกล้อง
ตัวทั้งพูด
บอมันมีอีกอยู่เนาะแม่ดอนก็ไม่ลูกดอนตินี่พี่น้อง ทั้งผีแม่ดอน เจ้าเดียวกันก็เมื่อกี้นี่แหละแม่กับลูก โอ้แม่ลูกลูกดอนลูกเถิก ลูกผูย่างดีพี่น้อง ลูกพี่ลูกลูกผูลูกแรกบ่ห้อยกล้อง ลูกแรกบ่โอ้ลูกตัวที่สองแล้ว แม่นี่สูงร้อยเศร้าเท่าไหร่
จังหวะเด้อบาทนี้เด้ออันนี้จะค่าคำเดียวนี่ละ
เนาะ เศร้ากูกว่าแล้วเนาะลูกลูกเถิกลูกดอน ราคาเท่าไหร่ราคา
เก้าสอง
ราคาสองหมื่นสองพันราคานี่ได้ส่งวอหรือค่าในตลาด
เออได้ส่งอยู่ครับ
ส่งอยู่เนาะของ
ก็จะบ่เอาหลายโลได้ล่ะ
บ่ต้องหลายโลติห้อยกล้องพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่เจ็ดห้าสาม
สี่เจ็ดห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้สิบหก
ผู้ใดสนใจก็โทรมามีอีกตัวหนึ่งเนาะ
แมนแม่นาง
นี่ก็แม่นางสิบหกแม่นี่หมื่นหกพันพี่น้อง โอ้โคกหางบางไงไหมหนาหนาพี่น้องหมื่นหกพันราคาต่อรองได้สูงคือเก่าเนาะเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามเอาพี่น้องแม่นี่ก็ราคาสิบหกราคาห้องยังต่อรองได้อีกพี่น้อง
ลูกมันก็อยู่
มันพอแล้วพอจะเมื่อเลย
เอาให้เก้าเก้าห้าร้อยนี่ดิ
เออ
เออ
ให้เอาจังสิ
ไอ้นะให้ชาคุณนี่ดิ
เอาเสียมซับสามสิบเลย เออ เอาอยู่บ่เอาใส่
ผมซื้อไก่
พอยังรู้
บ่ให้สองพันห้าละขายเขาได้การห้าละบ่ขาย
ฟังแล้วเอา
คันได้สามสิบสองห้าละขายเขาได้การห้าละ
สามสิบสองหา หนีไหลออกแล้ว
บ่ไอเอาเสียมซับรถเท่านั้น
บ้านบ้าน
สาม
เบ้ากะ
อืม
กันกันละสามตัวแรกสองตัวได้บ่ ได้แรกเลย
เอาแลกควายก็ได้ตัวแลกง่วงก็ได้ตัว
นี่นี่นี่คุยกัน
ไปคุยไหมเอาไปไหนคุณ
ลูกสาวผมนี่
อันนี้
เล่ากันในข่อยสิบหกหนึ่งสามตัวมันไปอ้างกลุ่มแม่เบิด
ให้ผมนี่ไอ้เป็นของขวัญมาดำหน้าให้ผมด้วย
หายเท่าไหร
นี่ผมพูดเดี๋ยวก็ได้ปีหาฮอด
เจ้าหายเท่าไหรหัน
ให้เสียมซับ
ให้
เกียงชื่อ บอกมันบ่ได้จงแล้วคอยคือว่าไปให้
แม่ลูก
คอยก็สิให้เมียคอยไป
ลูกผู้
ยี่สิบมิถุนายนนี่ผมบ่มีแนวให้ก็จะไฟเพิ่นพร้อมนี่อีหลีเด้
ขายขาย
ความขวัญมันเกิดเมียผมวันที่ยี่สิบมิถุนายนผมจะเอานี่หลายเพิ่นมันบ่มีแนวให้เลยเด้
เนาะ
ให้ได้ไปเลี้ยงไปเกียร์บาท
ว่ากันแม่นสุดยอดเจ้า
บาทบาทบาทนี่เจ้คอยจะไปเว่านะเมียผมเด้อบาทแต่ถามว่าของขวัญคอยมอบให้เจ้าเด้อนี่
ป้าเราได้เราจะได้เกี่ยวยาวอยู่
แล้วอีนี้เท่าเดี๋ยวเด้อของขวัญเจ้าเด้อยี่สิบมิถุนายนน่ะผมมีแนวอื่นให้ไม่ค่อยพบเสีย
ว่าเลยเลยห้าร้อยเดียวไป